How you doing?
มาช่วยดิเออมาช่วย
Hell, you're fine.
มีฮิวไหม่นิว
มีเราฮิวเลย
Hurry!
มาฮิวเลย แม่งไม่ยอมดูกันเลยก็บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้
แบบบ้าอะไร
This way, people.
ก็แป๊บไปแหละแป๊บก็คือแป๊บอะ
Bill, keep your beard on.
ก็บอกเราไปเปิดแฟลปแป๊บนึงไง
ไอ้เหี้ย Charger
มองโดนอุบันตูเลย
มอง
เอากูก็ห้อง
ประตูไปเจอตอเลย
มองโดนอุบันตู
เป็นตอ
นี่เชื่อ ตอนนี้มีฮิวเก็บเลยครับฮิวกูระเบิดกู
ไหนนิวมา
เสียงอะไรว่าใครมันร้องโหยหวน มันนั่งประชุมกันโตะ บอกว่าเออมีระเบิดแล้วนี่ว่าช่างใครมันโดนลาก
ใครโดนลาก
ใครโดนลาก
โดนลากไปนิ่มๆเลย
โง่ใช่
ไปต่อดิไปต่อ เอ้ยใครมันวิ่ง
อืม
ใครมันวิ่ง4x100มาไว้เลย บ้าไปแล้วไอ้เหี้ยนี่ ลงไปดีมอมกลัวอะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรปีนขึ้นมา
เยอะมากข้างหลังเลย
ลงไปดิมันไม่ลงวะ ลงไม่ได้
ลงได้
ยิงกระจกสิวะ
ลงได้
อืม
ไม่ต้องยิงกระจกเราลงมาเลยนะ
เออ
เชื่อขี้
ใครชื่อกิงเจอร์เบรดล็อกเกอร์
ไม่รู้มันคือชาวล็อกไอ้ปังรู้ว่าชาวล็อกชาวล็อก
เจอเป็นขนมปังขิงเนี่ย
ป้ามันคือชาวร็อก
เราช่วยชาวล็อกก็ตาย
เออชาวเราก็ต้องถือดาบอย่างนี้เนี่ยมันถือปืนทำไมเรา
ไม่ใช่ชาวล็อก
เก็บยาดิ
โอ้ยเงี้ยนะ
บอกว่าเอาอะดรีนาลีนมาปั๊มหน่อย
วิ
นี่ว่ะ
เขามีฮิวอยู่ฮิวไว้เนี่ย
เอาอะไรก็ได้
บ้าบ
เอา pumping อะดรีนาลีนมา
ว่าจะตายอยู่แล้วจะให้ได้ไงไปกด
เออนิวนี่หว่า
เออเขาจะฮิวตัวเอง
เริ่ม เริ่มสัญญาณเลยไหม
นิว pumping อะดรีนาลีนมา
อ่าไปเอาไปเอาไปเอาไปดิอยู่ไหนอะ
นี่ข้างหลังนิวอะ
มันกดปุ่มอะไรวะ
ก็นายกดเสร็จแล้วก็เดฟดิดิฟดิฟอินดิฟอิน
กด ผิด
ยิงที่มันทะลุไฟมา
อืมอยู่กระโดดแล้วปิดตา
เดินพาปิดตา ขึ้นได้เนี่ย
เดินถอย
เนี่ยไม่ขึ้นเหรอมันขึ้นได้เนี่ย ไปรอเก็บตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ย
จะทำอะไรวะเนี่ย
hunter มา hunter มา
เล็บไงเล็บเล็บ
นิวหอยนิวโดนพิษนะ
อ๋อจริงๆด้วย
นิวไม่รู้ตัวเลย
มันดีเลย์ไปนิดนึงไง เชี่ยของ
ทำไมผีไม่สนใจเขาเลยสักตัววะ
ม็อบจะตาย เมตตาธรรมคำจุนโลก
จะรีบไปกันเถอะไปกันเลยไป go guys go guys อุ้ยระเบิด
ใหญ่อะเขาต้องใช้ระเบิดบ้างถอยได้แล้ว
ไปดิขึ้นสะพานไปต่อเลยไปขึ้นสะพานขึ้นสะพาน
เออเขาจำได้ที่เขาเล่นอยู่นี้ผีโคตรเยอะ
ถ้าเล่นคนเดียวมันจะปรับระดับ
มันจะ
ทางนี่หว่า
เอ้ยว่า
เออ
จะมา
ด้วย
กูเทไป
ไปขึ้นดีรอ
ตัวอะไรกระโจนวะเนี่ย
อุ้ย โอ้ shit โอ้ get it off me get it off me
มีหัวเพื่อน ไม่ได้
ใครมันโดน
อ๋อคนนี้ก็ปิดตาแล้วบ้างนิวหันไปที เดี๋ยว
อุ้ย
ไป
โดนชนช้างโดนชนช้าง
ชาร์จอย่างเงี้ย
มาเป็นเซตเลยให้ตายเหอะ
ถือดาบได้แล้วเอาปืนไม่ต้องมาจังหวะเนี้ยเจอสับเลยเออ
เขาจะตายแล้วขอบอก
ขอฮิวก่อนได้ไหม
สบายกว่าเยอะจริง
รีบไป เอ้ยชาวล็อกไปไหนวะ
มันมีแต่ ใจใครก็ไม่รู้
ไป go guys move it out here move move
หนึ่งโคตรนี่ ม็อบระวังหลังม็อบ